กดอันนั้นก่อนสิกัน
เธอ เธอสวยไหมคะ
สวย
สวยมากไหม
กดออกอันที่โปรดิบอก
สวย สวยมากมาก
ไม่ใช่กดก็อันล่าง
สวยมากๆ
ก็
ตั้มหาย
ลองกดอัน ลองกดอันบน
หายไปไหนอะ
อะไรเนี่ย
เอา เออกดอัน
ได้หา
อันกลางกด
อันกลาง
ผมเละหมดแล้ว
ไม่ใช่รู้เลยนะรู้แล้วกดออก
อะไรเหรอ
อะไรล่ะ
มีข้างต้องกด
ปวดฉี่ไหมคะ
ไม่
ตัวนี้
แล้วถ้าปวดล่ะ
บอกต้องบอกแม่
ไอเนี่ยลูก
แล้วตอนนี้ล่ะ
อะไรหนูยังไม่ปวด
อ๋อ ตอนนี้หนูยังไม่ปวด
วีดิ
ใช่
ถ้าหนูปวดหนูจะบอกแม่เหรอ
เอ๊ะ
ใช่
อ๋อ
เอ๊ะ
มาที่หนูเจอยู่
เราฉี่แล้วกางเกงเลยได้ไหม
เกม
ไม่ได้จะบอก
ทำไมอ่ะ
อยากเล่นแบบนี้
แม่
อยากกดอันนี้
ก็ก็เดี๋ยวจะเจไปอ่ะ
กดลองกดอันนี้ดูไหม
เดี๋ยวกางเกงเปียกไง
ใช่
ไกล
อืม ต้องบอกไหมเวลาปวด
ลองเฮ้ย อะไรอ่ะ
ก็จะบอกสิ
เออ
แม่แม่สีจะ
อืม
ลองกดอะไร
เจ
เหรอ
กดล่าง กดกลาง
อ่า
มิว
แล้วเธอเลิกแพมเพิร์สหรือยังคะ
กดบนกดบน
เดี๋ยวไปพ่อเอวแต่เจใน
แต่งเกงใน
ใช่
อืม
แต่ในอยู่เนี่ย
อะไรอะไร
โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องถกลูก แม่รู้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องถกไงแม่รู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าวหนูจะถกให้ใครดูล่ะ
อะไร
นี่
เออ เห็นแล้วลูก
ไหนอ่ะ
ยังไงต่อ
เห็นแล้วไง
เอาไหม
เตะตรงไหนอ่ะ
ก็แม่เห็นไง
ต้องลองต้องลองลองเลย
นะ
เห็นนี่ใครแต่งตัวให้เธออะ
ลองเอาอีกอันหนึ่งป่ะเฮ้ย
เธอ
อ่ะ
เธอ ใครแต่งตัวให้เธอคะ
แม่
แม่แต่งให้เหรอ
ลองดูใหม่
แม่แม่เตะให้
ลองดูกดอันบนปะ
เร็ว
ลองดูกดอันบนเออ
เอ อจะเตะเตะ
แต่ทำอะไรไม่ได้เลย
หนูใส่อะไรเองมั่ง
เออไม่ได้
เตะเตะ
อ่ะ
เตะเตะ
มันตรงนี้
ไม่ใช่เตะเตะไหน
อ่าฮะแล้วใส่อะไรเองอีก
เดี๋ยวแม่เตะเตะให้เดี๋ยวแม่จะเตะ
รอดิ รอดิ
เดี๋ยวแม่จะเตะชู
อืม
หนูให้
ดีละ
อืมแล้วเสื้อใครใส่ให้
เตะ
อืมแม่ใส่กางเกงให้อย่างเดียว
ไม่ใช่ใช่
แล้วแม่ทำอะไรให้มั่ง
อยากลองกดตัวเนี้ย อยากลองกดตัวเนี้ย
มันจะแม่จะให้อย่างเดียว
อืม เธอใส่ใส่เสื้อเองใส่กางเกงในเองอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ใช่
นอนนอนนอน
อืม
อืมจะได้อย่างเดียวแม่ดู
อืม
อืมอะไรอะลูก
ได้ช้า ได้ช้า
สร้อย
ช่วย
ของกินด้วย
ของใคร
จะได้ด้วยจะได้
อีซึ่ง อีซึ่งตื่นมาเอาไฟหาย
เธอไปฉกมาเหรอ
ใช่
เธอไปฉกสร้อยมาเหรอ
ใช่
เอ๊ะอ่ะอ่ะอยากเกิดอะไรอยากเกิด
ช่วยประมาณนี้ มาอย่างนี้เจ้า
อืม
เอ๊ะอยากเกิด
ช่วย
อืม เอามา
มา
เนี่ย
ทำอะไรอะลูก มันเอาไว้ทำอะไร
มาเอาไว้จะแบบนี้
อะไรอะ
ช่วย
เอาไว้ทำอะไรล่ะสร้อยอะ
ช่วยช่วยยายไว้จะแบบนี้
กดออกไม่ได้
เอาไว้ทำแบบนี้
ใช่
อืมนี่กดออกอันนี้รู้แล้ว
ใช่ ตัวหัว
อืม
ตัวหัวเด็ก
อืม
สวมหัวเด็ก
ใช่
สวมหัวผู้ใหญ่ได้ไหม
กดออกอ่ะ
ตัวตัวหัวผู้ใหญ่ไม่ได้
กดนี้คืน
ต้องสวมหัวเด็กอย่างเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อ
ลองกดดู ลองกดอันนั้นดู
เธอง่วงยัง
ลองกดอันนั้นดู
ไม่แล้ว
ง่วงแล้ว นอนสิ หลับเลย
อ่ะ เปิดเพลง
ยังไม่เปิด
อ้าวลืมไหมอ่ะ ตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าจอหนูกดแล้ว
เดี๋ยวจะอยากใหม่
หลับสิหลับหลับหลับ
ไม่หมดเลยไม่หมด
ลบ
หลับสิ
ลบเอ๊ะถ้ากดนี้จะเป็นอะไร
หลับนานๆ
หาย
อยาก
หลับยัง
อยากอยากแบบนี้
ไม่ไหวแล้ว
หลับหรือยัง
ไม่ไหวแล้วไม่ล่ะ.